The Magic of Power พลังวิเศษ
จากวาระการประชุมครั้งที่แล้ว ถึงวาระที่ 2 หัวข้อที่ 4 บรรทัดที่ 8 ว่าด้วยเรื่องการจัดงานกระชับความสัมพันธ์ชาวกวางกวาง ขอเชิญท่านผู้เฒ่าขึ้นมากล่าวเปิดประชุมด้วยครับ
สิ่งที่ข้าจะพูดก็แค่คำพังเพยเก่าๆโบราณ ที่อยากให้เจ้าฟังเป็นคติสอนใจก่อนจะคุยงานกัน เอี้ยการคนเดียวเหมือนตาย เอี้ยการคนหลายเหมือนเล่น เอาเริ่มประชุมได้
คราวที่แล้วเราคุยกันถึงเรื่องจะจัดงานกระชับความสัมพันธ์อย่างไรดี
ขอบุฟเฟ่อาหารเยอะๆเลย
ดีดีดีเด็กๆจะได้เจริญอาหารกัน
อาหารก็ต้องมีคุณภาพด้วยนะ งานก็ต้องหรูหราไฮโซมีระดับกึกกากฉันไม่กินหรอก
ดีดีดีจะได้เป็นหน้าเป็นตาของชาวกวางกวาง
งานหรูๆจะต้องใช้มุกเยอะขนาดไหนเนี่ย
จากการคิดคำนวณอย่างรวดเร็วของกระผมนั้นกระผมคิดว่าเมื่อลบรายจ่ายบวก
รายได้จะได้สู่การคำนวณมหภาคขั้นสูงเมื่อมุก1เกวียนเท่ากับทอง1,000 ชั่งเพราะฉะนั้นเราจะคำนวณงบประมาณได้ 7,569,800.3 ครับ
โอ้เก่งเก่งดีมากเลยดีดีเอ็งเป็นความภาคภูมิใจของเรานะ
ขอบคุณครับท่านผู้เฒ่า กระผมคิดว่าควรจะจัดงานวิชาการให้ความรู้แก่ผู้เข้าร่วมงาน ให้ทราบถึงประวัติความเป็นมาของ
พวกเราชาวกวางกวางกลุ่มแรกที่เข้ามาตั้งถิ่นฐานไปจนถึงการย้ายถิ่นฐานไปแถบเทือกเขาชมพูพานซึ่งต้องใช้ระยะเวลาในการเดินเท้าเป็นแรมเดือน
มีแต่วิชาการฉันว่าอย่างนั้นน่ะน่าเบื่อแย่
ใช่แล้วมันไม่มีอาหารอ่ะ
เพิ่งจะเห็นว่าความคิดของเธอก็ดีตอนนี้แหละ
แต่ว่าช่วงเนี้ยหามุกยากมากเลยนะอย่าเพิ่งฟุ่มเฟือยกันจะดีไหม
งั้นหมู่บ้านของฉันขออาสาเอง หมู่บ้านฉันมีมุกมากเพียงพอที่จะจัดงานรื่นเริงที่หรูหราได้ ซึ่งก็เป็นผลมาจากการขยันทำงานของทุกคน ฉันไม่ได้ว่าใครไม่ขยันหรอกนะ
จะพูดอย่างนั้นก็ไม่ถูกนะ คือฉันไม่ได้คิดว่าฉันจะไม่ช่วยอะแต่ว่ามุกมันหายากจริงๆ แล้วก็ไม่อยากจะให้พวกเธอที่เป็นผู้หญิงต้องมาทำงานแทนน่ะ อีกอย่างพวกเราก็ไม่ได้ขี้เกียจสักหน่อย เกษตรกรรายได้น้อยน่ะ
ปัญหามากมายขนาดนี้กระผมขอเสนออีกทางเลือกคือจัดงานวิชาการให้ความรู้เรื่องอาหาร อาหารเต็มไปหมดเลยแหละ
ไม่
อุ๊ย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 
เอาล่ะเอาล่ะอย่าเถียงกันเลยใจเย็นๆก่อน ถึงข้าเนี่ยจะแก่แล้วแต่ก็ยังฟังอยู่นะ เมื่อมีปมก็ต้องมีแก้ ทุกๆปัญหามีทางออกเสมอนั่นแหละ ที่ข้าไม่ได้พูดอะไรมาตั้งแต่ตอนแรก ก็เพราะว่ามันไม่ใช่เวลาของข้าแล้วยังไงล่ะ เวลานี้มันเป็นเวลาของหนุ่มๆสาวๆที่จะได้ออกมาแสดงความคิดเห็นใหม่ๆข้าก็ทำได้เพียงแต่แนะนำพวกเจ้า ในฐานะที่อาบน้ำร้อนมาก่อน ข้าอยากจะบอกว่าปัญหาที่พวกเจ้าประสบอยู่ ทางออกของพวกเจ้าทุกๆคน มันอยู่ตรงหน้านี่เอง
อ่านดูรายสัปดาห์ เปิดดูความรักเราเป็นอย่างไร7 วันที่ผ่านไป ก็ยังไม่เคยเห็นใครเดินผ่านมา แต่วันนี้ไม่เหมือนเดิม เข้าใจว่าดวงฉันดีต้องมีใครเข้ามาไม่นานได้เจอสักวันเอ๊ะฉันเดาไม่ถูกจะเป็นใครนะ กี่ปีแล้วคนที่ควรจะเจอกับฉันไปเดินอยู่ไหน กี่ปีแล้วชีวิตตัวคนเดียวฉันเหงาสักจนจากใจ สักครั้งเธอมีโอกาส ให้เจอกันเธอได้ไหม อธิษฐานคำทำนายที่อ่านไปขอให้เป็นจริง อาจเป็นคนเมื่อวาน อาจเป็นคนที่แซวเราประจำ อาจเป็นพระเอกหนัง อาจจะเคยสวนกันแล้วไม่มอง แต่เป็นใคร ไม่สำคัญ เข้าใจว่าดวงฉันดีต้องมีใครเข้ามาไม่นานได้เจอสักวันเอ๊ะฉันเดาไม่ถูกจะเป็นใครนะ กี่ปีแล้วคนที่ควรจะเจอกับฉันไปเดินอยู่ไหน กี่ปีแล้วชีวิตตัวคนเดียวฉันเหงาสักจนจากใจ สักครั้งเธอมีโอกาส ให้เจอกันเธอได้ไหม อธิษฐานคำทำนายที่อ่านไปขอให้เป็นจริง